สวัสดีครับ ผมนายสันตินนท์เสริมศรีพงศ์นะครับ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสามสามห้า ครับ <coughs> วันนี้จะมาอธิบายการทำงานของ I/O นะครับ แบบไม่ใช้ Memory Request และ Input Output Request นะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เรียกก็คือ Memory Map I/O นะครับ ง่ายๆเลยก็คือ ซี พี ยู นะครับ จะมองว่าอุปกรณ์ Input Output นะครับ เป็นเหมือนหน่วยความจำธรรมดาเลยครับ อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะถูกจะถูกกำหนดนะครับว่า address ของมันนะครับ อยู่ในช่วงไหนในหน่วยความจำครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ซี พี ยู นะครับ ตัว ซี พี ยู ต้องการจะส่งข้อมูล หรืออ่านข้อมูลจากอุปกรณ์ Input Output นะครับ ซี พี ยู ก็จะใช้คำสั่งทั่วไปเหมือนที่ใช้กับ RAM เลยครับ ก็คือ move L แอล ดี อาร์ นะครับ S T S T R อะไรเงี้ยครับ เป็นต้น โดยจะอ้างอิงถึง address ของอุปกรณ์โดยตรงนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการตรวจสอบ address นะครับ ในระบบระบบอของ ซี พี ยู นะครับ จะตรวจสอบว่า address ตัวเนี้ยที่ ซี พี ยู ส่งออกมานั้นนะครับ เป็นของ RAM นะครับ หรือเป็นของอุปกรณ์ ถ้า address เป็นของอุปกรณ์นะครับตัว ซี พี ยู นะครับ จะส่งจะส่งสัญญาณนะครับ ไปยังอุปกรณ์นั้นครับอขอโทษครับตัว ซี พี ยู นะครับ จะส่งสัญญาณไปยังอุปกรณ์นะครับ เพื่อเปิดการทำงานหรือว่าอ่านค่านะครับ แล้วก็เมื่อไม่มีสัญญาณนะครับ การอ่านและเขียนจะใช้สัญญาณมาตรฐานของหน่วยความจำนะครับ เช่น อาร์ ดี นะครับ ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ ซี เอส ครับ ครับ แล้วก็มาสรุปนะครับ ง่ายๆก็คือตัวการทำ Memory Map I/O นะครับ คือการที่ ซี พี ยู นะครับ จะสื่อสารกับตัวอุปกรณ์ Input Output นะครับ โดยคิดว่าอุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็น RAM แล้วก็จะเขียนข้อมูล หรือว่าอ่านข้อมูลนะครับ ด้วยคำสั่งปกติที่ใช้กับ RAM เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้สัญญาณเฉพาะอย่าง Input Output Request นะครับ หรือ Memory Request ครับ ซึ่งเป็นการทำแบบง่ายและประหยัดวงจรนะครับ